ซีรีส์รู้ เจอกับตัวบริษัทเลิกจ้างต้องคุยฝ่ายบุคคลให้ดีไม่บอกเขาอาจจะแจ้งประกันสังคมเป็นลาออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์นี้นะครับโพสต์มาคอมเมนต์มาจาก คลิปวิดีโอปัญหาถูกเลิกจ้างแต่นายจ้างยื่นเรื่องให้ประกันสังคมว่าลาออกกรณีนี้ต้องทำอย่างไรนะครับ เขาแชร์ประสบการณ์มาว่ากรณีผมเจอกับตัวนะครับกรณีที่บริษัทนะครับเลิกจ้างนะต้องดูให้ดีนะครับวันสุดท้ายที่ทำงานก่อนออกจากบริษัทนะครับให้คุยกับฝ่ายบุคคล ให้แจ้งประกันสังคมว่าเป็นถูกเลิกจ้างจะได้ไม่เสียเวลาเดินเรื่องทีหลังครับบางทีคนที่เป็นฝ่ายบุคคลถ้าเราไม่เน้นบอกเขาเขาก็จะแจ้งประกันสังคมเป็นลาออกนะครับ นี่อันนี้แชร์มานะครับคือเวลาเราถูกเลิกจ้างเนี่ยมันต้องมีเอกสารออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเรานะครับถูกเลิกจ้างจากบริษัทนะครับจะเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่ละนะมันต้องออกมาเป็นเอกสารนะไม่ใช่บอกปากเปล่านะครับเพราะว่าถ้าบอกปากเปล่าเราไม่รู้ว่าเวลาเขาส่งเรื่องประกันสังคมหรือทำ เรื่องอะไรเนี่ยนะครับเรื่องค่าชดเชยอะไรเนี่ยนะครับมันจะได้ครบได้ตามนะครับหรือเปล่านะเพราะว่าการถูกเลิกจ้างมันไม่เหมือนกับการลาออกเองถูกเลิกจ้างเนี่ยเราไม่ยินยอมที่จะออกนะครับแต่นายจ้างมีเหตุผลในการลาออกอาจจะ lay off นะครับลดพนักงานลดคน เพราะนั้นเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับเรานะครับจ่ายค่าชดเชยอาจจะตามอายุงานนะครับบวกกับค่าตกใจอะไรแบบเนี้ย นะครับซึ่งนั่นเป็นส่วนของ นายจ้างนะแล้วก็เวลาแจ้งประกันสังคมนายจ้างเองต้องเป็นคนดำเนินเรื่องในการแจ้งประกันสังคมว่าถูกเลิกจ้างนะครับจะมาแจ้งว่าลาออกเองไม่ได้นะเพราะว่าค่าชดเชยของการถูกเลิกจ้างกับลาออกเองเนี่ยแตกต่างกัน กรณีถูกเลิกจ้างเนี่ย จะได้รับในอัตรา50ของค่าจ้างเฉลี่ยนะครับฐานสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ จะได้ทั้งหมด180 วันเลยนะครับไม่เกิน180 วันหรือ 6 เดือน ในขณะที่ลาออกเองนะครับจะได้เพียงแค่ 30% นะครับของค่าจ้างเฉลี่ยฐานเงินสมทบ 15,000 บาทนะครับได้ไม่เกิน 90 วันหรือ 3 เดือนเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นมันได้แตกต่างกันนะค่าชดเชยมันมีผลนะครับ เพราะนั้นถ้าเราไม่อยากเสียเวลาต้องมาตามอะไรเนี่ยให้ทบทวนกับฝ่ายบุคคลส่วนใหญ่เรื่องนี้ คนที่ออกเอกสารก็ต้องเป็นฝ่ายบุคคลในการออกเอกสารเลิกจ้างเพราะนั้นฝ่ายบุคคลต้องรู้นะเขาต้องเป็นคนรู้เลยว่าเราถูกเลิกจ้างแน่นอนมันต้องเป็นเอกสารมา อย่าให้เขาบอกปากเปล่านะครับ ถ้าบริษัทไหนที่คุณเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวคุณถูกเลิกจ้างนะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับคุณไม่ต้องมาทำงานให้เขาออกมาเป็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ถามไปเลยว่า ผมจะได้อะไรบ้างได้ค่าชดเชยอะไรนะครับได้แบบไหนอย่างไรมีอะไรบ้างนะครับนะ ซึ่งคุณต้องรู้ก่อนคุณต้องได้ค่าตกใจนะแล้วก็ตามอายุงานเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับแล้วก็เวลาแจ้งประกันสังคมก็แจ้งว่าถูกเลิกจ้างนะครับอย่าแจ้งว่างงานเอาเอกสารนั่นแหละ นะครับเตรียมพร้อมเป็นหลักฐานถ้ากรณีนายจ้างนะครับแจ้งคุณเป็น ลาออกเองนะครับทำให้คุณเสียสิทธิ์ นะครับคุณก็สามารถที่จะแย้งได้แย้งกับทั้งตัวประกันสังคมเองนะครับหรือแย้งกับทั้งนายจ้างครับว่าเราไม่ได้ถูกเราไม่ได้ลาออกเองนะครับคุณต้องไปปรับข้อมูลให้ตรงกันนะครับไม่งั้นเราจะเสียสิทธิ์คือพวกนี้มันคือสิทธิ์ของเราอย่าไปยอมนะครับอย่าไปยอมเพราะฉะนั้นอะไรที่เดินเรื่องให้มันจบในช่วงระยะเวลานั้นน่ะ ก็เคลียร์ให้มันจบเลยถามเลยนะครับ HR เนี่ย บริษัทส่วนใหญ่มี HR หมดแล้ว ถาม HR ให้เรียบร้อยนะครับคุยให้เรียบร้อยให้จบนะครับมีอะไรถามเขาเลยสงสัยอะไรถามเขาเลย ประเด็นนั้นประเด็นนี้นะครับจะได้เคลียร์กันไปนะจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าคนหลายคนเนี่ยมีปัญหาในประเด็นนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับประเด็นที่ว่า แจ้งถูกเลิกจ้างนะแต่ไปยื่นประกันสังคมเอ้า นะครับข้อมูลเราไม่ได้เงินชดเชยสักทีบอกข้อมูลผิดแจ้งผิด นะครับนายจ้างแจ้งอีกแบบเราแจ้งอีกแบบ แบบนี้มันก็ไม่โอเคมันต้องเดินเรื่องแล้วบางคนเนี่ยในระหว่างกำลังหางานมันต้องใช้เงิน อย่างน้อยเงินชดเชยกรณีว่างงานมันก็ช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้นะครับประสบการณ์ของคุณมีค่านะครับ เหมาะให้กับเป็นไอเดียให้กับคนอื่นนะครับแชร์กันเข้ามาได้ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม